วันนี้กิ่งพาทุกคนมาชมบ้านจากแสนสิริ ซึ่งเป็นโครงการที่มีชื่อเสียงที่หลายคนน่าจะชื่นชอบกัน บอกเลยว่าเป็นบ้านที่ครบครันทั้งดีไซน์และฟังก์ชัน บนทำเลศักยภาพ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพู เชื่อมต่อทุกการเดินทางให้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับกิ่งและรายการ Bangkok Review ค่ะ และบ้านที่ทุกคนเห็นข้างหลังกิ่งตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของโซนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาเปิดโครงการมาเนี่ยเขาฮอตมากๆเลยละค่ะ ด้วยทำเลที่สามารถเชื่อมต่อถนนชัยพฤกษ์ ถนนกาญจนาภิเษก ถนนราชพฤกษ์ และพอข้ามสะพานพระราม 4 ไปเนี่ย ก็จะเจอกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ สถานศึกษาเช่นโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี ใกล้จุดขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะ และยังสามารถเดินทางไปยังศูนย์ราชการได้ง่ายดายมากๆด้วยค่ะ และบ้านหลังที่กิ่งพาทุกคนมาชมในวันนี้นะคะ เป็นบ้านไทยสิรินนทรีนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นไทยใหญ่ของโครงการนี้เลยนะคะ มาพร้อมขนาดที่ดิน 87.7 ตารางวา พร้อมพื้นที่ใช้สอย 335.76 ตารางเมตรค่ะ พร้อมฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 2 ที่จอดรถนะคะ แถมยังมีพื้นที่สวนรอบบ้านอีกด้วยนะคะ ไว้สามารถจัดมุมพักผ่อนกลางแจ้งได้สบายเลยค่ะ ตามกิ่งเข้ามาชมภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนจะสังเกตได้เลยนะคะว่าโซน living ตรงนี้เขาได้ออกแบบมาให้มีช่องรับแสงที่กว้างมากๆเลย แต่พอเดินเข้ามาในบ้านค่ะ จะไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ เพราะว่าอากาศได้ไหล flow เข้ามาข้างในบ้าน และไหลผ่านออกตัวบ้านไปแบบนี้เลย ขึ้นชื่อว่าแสนสิริทั้งที เรื่องการออกแบบตัวบ้านเนี่ยต้องยกให้เขาเลยละค่ะ และถ้าครอบครัวไหนมีผู้สูงอายุอยู่นะคะ บ้านหลังนี้ก็มีห้องด้านล่าง ไว้รองรับการใช้งานด้วยค่ะ หรือถ้าใครต้องการพื้นที่ส่วนตัว ก็สามารถจัดเป็นห้องหนังสือ พอเดินเข้ามาข้างในอีกนิด ก็จะเจอกับโซนไดนิ่งที่กว้างมากๆเลย แล้วถ้าทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเขาได้กั้นห้องจากห้องครัวออกมาอย่างเป็นสัดส่วนมากเลย เรียกได้ว่าถ้าใครชอบมุมทานอาหารแบบเป็นส่วนตัวเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยค่ะ มาต่อกันที่ชั้น 2 กันเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ living ที่จะเชื่อมกับโซนระเบียงนั่นเองค่ะ คุณสามารถจัดพื้นที่ตรงนี้เป็นมุมพักผ่อนได้นะคะ หรือว่าจะจัดไว้เป็นมุมอ่านหนังสือ ไว้รวมตัวกันก่อนเข้าห้องนอนก็ได้อีกด้วยเช่นกันค่ะ หรือว่าวันไหนนะคะ อากาศเย็นๆ และอยากเปิดประตูออกไป take view สวยๆ ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ มาถึงคิวพระเอกของเรากันแล้วนะคะ นั่นก็คือห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ ที่เขาได้ให้ sizing มาขนาดที่กว้างขวางมากๆเลย มาพร้อมกับช่องรับแสงขนาดใหญ่ ที่เน้นให้ความรู้สึกปลอดโปร่งสำหรับผู้อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่า พอเปิดห้องมาเนี่ยก็จะยังไม่เจอโซนพักผ่อนเลยในทันที เพราะเขาได้ให้ที่โล่งๆตรงนี้ มาเผื่อจัดวางเป็นที่แขวนเสื้อโค้ทหรือจะวางตู้ไว้สำหรับเก็บของเล็กๆน้อยๆก่อนไปที่โซนพักผ่อนก็ได้ด้วยนะคะ และแน่นอนว่าห้องกว้างๆแบบนี้ คุณก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ในส่วนของห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 นะคะ เขาก็มี sizing ขนาดกำลังพอดีเลยค่ะ กิ่งว่าเพียงพอต่อการจัดวางฟังก์ชันสำหรับเจ้าของห้องแน่นอนเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องนอนบนชั้น 2 มีห้องน้ำในตัวหมดทุกห้องเลยค่ะ เรียกว่าสะดวกสบายสุดๆไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับบ้านสวยๆที่อยู่ในโซนชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะหลังนี้ค่ะ กิ่งเชื่อว่านะคะสำหรับใครที่มองหาบ้านโซนนี้จะต้องถูกใจบ้านหลังนี้มากแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่ฟังไม่ทัน เดี๋ยวกิ่งจะขอสรุปฟังก์ชันบ้านหลังนี้ให้ฟังกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ และที่นี่คือโครงการเศรษฐสิริชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะ บ้านเดี่ยวบนที่ดิน 87.7 ตารางวา พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางถึง 335.76 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 2 ที่จอดรถ เชื่อมต่อถนนชัยพฤกษ์ ถนนกาญจนาภิเษก ถนนราชพฤกษ์สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แถมยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ จองเลยทันทีรับส่วนลดไปเลย 500,000 บาทค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับบ้าน หรือคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีโนเวทบ้านนะคะ กิ่งก็ขอฝากทุกคนกด subscribe ของช่อง Bangkok Asset ของเราไว้ด้วยค่ะ รับรองว่าจะมีบ้านสวยๆอีกเพียบ และคอนเทนต์ดีๆอีกมากมายที่จะนำมาฝากทุกคนกันนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างนี้ไว้ได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้าจะพาไปเยี่ยมชมบ้านหลังไหน ก็อย่าลืมกดติดตามเราไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้กิ่งและทางทีมงานต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ